รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้สิพาเฮ็ดอิหยังกินแม่
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงนะครับพี่น้องเบิดนี้ในราคา
200 บาท
200แม่นอยู่บ่
แม่น
200เนาะ200 บาทครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจัดให้แล้วผู้ใดวันนี้เฮาก็สิมาปรุงนะครับ ใส่ข้าวคั่วผงชูรสลงไปแล้วแม่นบ่
อืม
แล้วก็ใส่
เดี๋ยวพริก
พริกครับพริกคือแดงเป็นตาเผ็ดคักเลยแม่
เผ็ดแล้ว
ใส่พริกครับ
เดี๋ยวคั่วใส่ปลาร้าบ่
น้ำปลาร้าเทพธิดาเห็นบ่พี่น้องใส่ได้เบิดนะครับทั้งฝาขาวฝาเหลือง ทางนี้สิเน้นฝาขาวกับฝาเหลืองนะครับ ส่วนมากผมก็สิเน้นนี่น้ำปลาเฮาบ่ได้ใส่เกลือบ่แม่
ใส่
เกลือก็ใส่
เกลือ ขาดเกลือบ่ได้เฮ็ดให้กิน
เอาเกลืออยู่นะครับพี่น้องแป๊บนึงครับ
ใส่ครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวคน
ใส่ครบแล้วก็คน
ซิมก่อนจั่งเอาหอมใส่
บ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดคือก้อยธรรมดาเนาะ
เออ
ก้อยงัวก้อยหยังอะนะแต่ว่าบ่ใส่แค่บักนาวเนาะ
อืมก้อยไข่มดแดงก็บ่ใส่บักนาว
ตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บบ่เบิ่งโลดคักขนาดซิมบัดทีนี้
ชิมก่อน
ต่อไป
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วหอมใส่บัด
แซ่บแล้วก็ใส่หอมแล้วก็กินครับบาดทีนี้
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
ใส่หอมแล้วก็คนแล้วก็กินครับโอเคเดี๋ยวไปกินกันแซ่บๆครับ
เผ็ดอีหลีวะ
มาครับพี่น้องมาที่นี่นะครับเสร็จแล้วครับผมสำหรับก้อยไข่มดแดงแซ่บๆของเฮาครับผักเฮาก็มีผักสลัดเหมือนเดิมครับผักสลัดมีบักแตงครับมีมะระขี้นกครับมีบักเขือแซ่บๆนำกันครับพี่น้องมาบาดทีนี้สถานที่คับแคบคือเก่าครับเดี๋ยวสิให้ได้ให้พ่อถอยรถไถให้อยู่ครับเฮ็ดงานแล้วก่อนมาจัดให้ตามคำขอก้อยไข่มดแดงพี่น้องหลายคนขอมาคักมาแหน่เนาะมันเพิ่งสิมีครับเพิ่งได้กินพริกเผ็ดอีหลี แดดก็สิไล่เราคือเก่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> จริงๆก็มีคนมาขายให้ดูอยู่ครับ แต่ว่ามันยังบ่เห็นทันเป็นแม่ไข่จั่งซี้ แบบว่าไข่มันยังน้อยอยู่นะครับ ได้กินอาหารชั้นสูงพู้นเด้อมื้อนี้เด้อสิบอกให้ <laughs> กว่าจะไปแหย่ลงมาได้ มันอยู่สูงเนาะ มาแหย่เฮ็ดหยังข้าวเหนียว กำลังพิจารณาว่าสิกินมะระบ่ ย้านกินบ่เบิด สุดยอดครับผม ทางต่างประเทศเห็นแต่ว่ามันเป็นกระป๋องเนาะครับเนาะ แม่นบ่ ไข่มดแดงอัดกระป๋อง รสชาติมันยังแซ่บคือบ้านเราบ่พี่น้อง มันยังคือเก่าบ่ครับ อยากกินหยังก็ได้กินเกือบซุอย่างพู้นล่ะผมว่า แต่ว่ารสชาติมันก็อาจสิเปลี่ยนแปลงจากเรากินอยู่บ้านเราไปจักหน่อย ผู้เฮ็ดส่งไปก็เก่งนะครับ มีวิธีการ ขออภัยครับ เฮ็ดไปได้เบิด ผักขอกผักขา ราคาก็สูงจักหน่อยนะครับ กว่าสิบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเนาะ หืม <laughs> แพนด้ามานอนอยู่ใต้อันหม่อง ใต้เตียงนี่ครับ ใต้โต๊ะอัดคลิปนี่ บัดนี้คันมีอีกตัวหนึ่งมาสิคางใส่กันเด้บัดนี้ เพิ่นกินข้าวบ่ได้อยู่3มื้อ ไปซื้อยามาฉีดให้เอา นั่น ไปดูอิหยังมาบุบาดนี่ข้าวเหนียว อิ่มแล้วครับ แซ่บคักอยู่พี่น้อง อิ่มครับ เมนูนี้สองโป้คือเก่าครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การติดตามนะครับ ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กัน ก็ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ใดที่ผมบ่ได้ตอบก็ขออภัยนะครับ หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ครับพี่น้อง อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ